ไง โอเค เรา skin แม็กนะ โอ้ย แม่สารลูกคนเพิ่งตื่นนะท่านผู้ชม โอเค วันนี้เป็นวัน อาทิตย์นะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ผมจะได้ วีเออ เออ Premium Plus นะ เป็นตัวที่เจ็ดนะ เป็น ได้ skin ของในส่วนของนักบอลแล้วนะ โอ้ย เพิ่งตื่นนะ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ skin ดังที่ เอ้ย เดี๋ยวมันเยอะจังเลย อันนี้นี่ Premium Pass นี่ อ่า นี่ไง โอเค เราเอา skin แม็กนะ โอ้โคตรเท่เลย เอ โอ วี หมายเลขหนึ่ง เป็นโกรนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน อืม อ่านี่ ไหนวะ เดี๋ยวโหลด โอเค เข้าไปดู อ่า สำหรับผม ผมคิดว่ามัน มันสวยนะ มันสวยกว่า skin เนอร์พวกเนี้ย แต่ว่า skin เนี้ยผมว่าสวยเหมือนกัน โอเค สำหรับ Premium Pass นะ ก็ยังเหลืออีกเวลา อืม วันที่ยี่สิบสี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สาม ยี่สิบสี่ โอ้ยังเหลือเยอะอยู่ ก็ยังเหลืออีก อีกประมาณเจ็ดครั้งพอดีฮะ ก็พอดีเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าวันนี้ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเอ่อในส่วนของจิตอาสานะ ก็จะเอามาลงด้วยนะ อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อน สวัสดีครับ
ทิ้ง เบียร์ไอเบียร์เราต้องแบบทำไฮไลท์ด้วยเว้ยแบบทำไฮไลท์
Nope.